สองแบรนด์ไทยดีไซเนอร์ที่ทั้งคุณเบลล่า คุณเจี๊ยบ คุณแอป คุณนุ่นใส่นะคะ รวมไปถึงชีเองเนี่ยใส่ไปมากๆเลยค่ะ แล้วทุกครั้งที่ใส่นะคะ ทุกคนก็จะไลค์เยอะมากๆเลย อันนี้นะคะคือแบรนด์เชอร์ซีค่ะ เริ่มแรกเดิมทีที่ชีรู้จักแบรนด์นี้เลยเนี่ยก็คือชีจัดงานอีเวนต์ของตัวเองเมื่อประมาณสักน่าจะ สี่ห้า ปีที่แล้วค่ะ แล้วไปตามหาชุดที่เอ็มโพเรียมนะคะ แล้วก็เจอแบรนด์นี้ ซึ่งชีบอกเลยว่าราคาเขาสูงไหม ถือว่าสูงค่ะ แต่คุณภาพอะคือดีมาก คือใส่ออกมาแล้วมันดูรู้เลยว่าชุดนี้เป็นชุดที่ cutting ดี เนียบ สวยแพง คือชอบมาก แล้วก็สีนี้เนี่ยเป็นสีที่ชีไม่เคยมีของแบรนด์นี้มาก่อนเลย แต่พอได้นะชอบมากค่ะทุกคน เพราะว่าชีเป็นคนที่แบบ undertone ผิวอะคือไม่ขาว แต่ก็แบบไม่ได้แทนขนาดนั้น มีความแบบติดเหลือง ติดคล้ำนิดนึงค่ะทุกคน แต่พอใส่แล้วคือมันขับผิวให้ดูสวยมาก และ cutting คือดีมาก มันทำให้ดูมีอกเอวโพกแบบสับแบบจึ้ง บอกเลยว่าใครที่กำลังจะไปงานแต่งหรือว่างานอะไรก็แล้วแต่นะ แนะนำเลยค่ะแบรนด์นี้ชอบมาก